ก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆฮะ
ครับ
จน ช่วงต้มยำกุ้ง
ครับ
ช่วงต้มยำกุ้งก็ไม่มีงานทำ
อ๋อวิกฤตเศรษฐกิจตอนนั้น
วิกฤตเศรษฐกิจตอนนั้นไม่มีงานทำฮะก็ไม่รู้จะทำอะไร
อืมอืมๆครับๆครับอืม
พอมันไม่มีงานทำก็เอามาขาย
อ๋อเริ่มจากจุดนั้นก่อน
เริ่มจากจุดนั้นก่อน
อ๋อครับขายช่องทางไหนอาจารย์
และ ออกร้านอย่างเดียวครับเพราะตอนนั้นมันไม่มีสื่ออะไรทั้งนั้น
อืม อาไม่มีออกร้านครับ
ออกร้านไปจองล็อกสนามหลวง2 ขายสนามหลวง2
อืมๆ ครับ ครับ
ออกตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับมาเปิดร้านกาแฟด้วย
ครับ ครับ
เปิดร้านกาแฟสดเมื่อก่อนนี้กาแฟสดยังไม่แพร่หลาย
อาครับผม
เขาเพิ่งเริ่มมีบ้านไร่กาแฟเพิ่งเริ่มมี
ครับ ครับ
ก็มาขายกาแฟ
ครับ
แล้วด้วยความบังเอิญครับด้วยความบังเอิญจริงๆมี
ครับ
บุคคลท่านหนึ่งมากินกาแฟคุณเรวัตวงศ์เกษม
อา
ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับ
ท่านเป็นผู้จัดการแบงก์อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงหนองแขมใกล้ๆนี่
ครับผม อืมๆ
ทุกบ่ายแกก็จะมา แกก็มาแกชอบบอนไซอยู่
อืม
และแกก็เห็นบอนไซ
ครับ
ก็ มาดูแล้วก็คงสมเพชแล้วอะ
<laughs> เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดู
อาเอ็นดู
<laughs> ผมคำแรกแกผมใช้คำว่าสมเพช
ครับผม
เพราะว่าแกเดินเข้ามาดูสวนผมเนี่ยตอนนั้นผมมีต้นไม้ประมาณ200ต้น
ครับ
200-300ต้นประมาณนั้นนะ แกเข้ามาดูไม่ถึง5นาทีแล้วแกก็เดินออก
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ ตอนแรกที่อาจารย์บอกว่า อาจารย์สะสมผมนึกว่าแค่แบบหลักสิบ200-300ต้นแสดงว่าโอ้โฮชอบชอบมากๆเลยเนี่ยถึงสะสมได้ขนาดนั้น
ใช่ครับ
อืม
คือชอบแต่ว่าซื้อเป็นตอมั่งอะไรมั่งอิเละเขะขะไปหมดถูกแพงเอาราคาถูกเขาว่าอะไรเงี้ย
อา ครับๆครับๆอาๆๆ อา
มันก็เลยเยอะ
แล้วท่านเรวัตมา
แกมาเดินดู5นาทีแล้วแกก็ออกไป
ครับ
แล้วแกก็บอกว่าทั้งสวนเนี่ยแกชอบต้นเดียว
เออ
โอ้โหใจมัน
อา
หายไปเลยอ่ะ
อาๆ เราอุตส่าห์สะสมมานะโอ้โฮมีต้นชอบเยอะนู่นนี่นั่นอาๆมีชอบต้นเดียวเป็นตอนนั้นเป็นต้นอะไรครับแกบอกไหมครับ
เสียแทบตาย <laughs> ชอบ ชาวฮกเกี้ยน
อ๋อชาฮกเกี้ยน
ชาวฮกเกี้ยนต้นนั้นเป็นต้นที่ผมไปเจอที่สวนเขาทำเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ขอซื้อเข้ามามันก็เลยได้ต้นใหญ่
อ๋อครับผม ครับ ครับ
แล้วก็บังเอิญสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแกก็บอกว่าถ้าอยากเรียนรู้บอนไซให้ไปที่ รีสอร์ทแกเปิดรีสอร์ทอยู่เมืองกาญ
ครับ อ๋อครับ
ฮะแล้วก็ไปดูก็เห็นต้นไม้โอ้โหให้
อา
มันคนละเรื่องกับของเรา
อืมน่าจะเป็นจุดแรกที่แบบเปิดโลกเลยว่านี่แหละคือของแท้หรือเปล่า
ใช่
อืม
ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเราเลี้ยงกันเล่นๆเนี่ยอย่าไปซีเรียสมันแต่ตอนนั้นน่ะใจผมต้องการว่าผมอยากทำไม้ออกงานประกวดสักต้นหนึ่ง
ครับ ครับๆ อันนี้ถามนิดนึง ทำไมมันมีความรู้สึกอะไรทำไมถึงเรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่นถึงขนาดสะสมได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็รักที่จะเดินเดินก้าวไปกับมันขนาดนั้นน่ะ มันมีเสน่ห์อะไรครับอาจารย์
เสน่ห์เหรอ
ครับ
คือเห็นแล้วมันรักแรกพบอ่ะ
ครับ
ผมเห็นไอ้ไม้ก่อหินต้นนั้นแล้วมันเหมือนรักแรกพบ
อืม
มันเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย